ช่วงนี้เราจะกลับมาดูเรื่องของมหาเถรสมาคมกันนะคะ ซึ่งเป็นองค์กรที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองคณะสงฆ์ไทยค่ะ ซึ่งรูปแบบและโครงสร้างการปกครองคณะสงฆ์ในปัจจุบันเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายครั้งเลยนะคะ เวลาที่มีข้อกล่าวหาใดๆก็ตามเกิดขึ้นกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ วันนี้จะพาไปดูค่ะ โครงสร้างภายในของกรรมการมหาเถรสมาคมว่าเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณสิริพรกิจประกอบค่ะ
จากมติของมหาเถรสมาคมวินิจฉัยให้พระธัมมชโย เจ้าอาวาสวัดธรรมกายไม่ต้องอาบัติปาราชิก กรณีโอนทรัพย์สินของวัดเป็นของตัวเอง โดยอ้างเหตุผลว่ามีการคืนทรัพย์สินทั้งหมดแก่วัดเรียบร้อยแล้ว สร้างข้อสงสัยให้แก่ประชาชนจำนวนไม่น้อย เพราะมีพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราช เรื่องการปาราชิกของพระธัมมชโยเมื่อปี 42 นักวิชาการด้านพุทธศาสนาศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สมเด็จพระสังฆราชก็คือเหมือนกับเป็นหนึ่งเสียงของกรรมการมหาเถรสมาคมเพราะว่า
ซึ่งศึกษาเรื่องพระสงฆ์กับทรัพย์สินส่วนตัว และโครงสร้างการปกครองของพระสงฆ์ให้ข้อมูลว่าการประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ของกรรมการมหาเถรสมาคมแต่ละครั้ง
ท่านก็เป็นหนึ่งในกรรมการมหาเถรสมาคมเนี่ยปี 42 เนี่ย มหาเถรสมาคม ถึงแม้สมมติว่าในความรู้สึกเราพระธรรม
รวมทั้งครั้งนี้ไม่มีการเปิดเผยถึงขั้นตอนการวินิจฉัย
เท่าที่ผมทราบ 90
ว่ามีการแสดงความเห็นอย่างไร
จำเลยสร้างโจทย์ถูกไหมฮะ อย่างกรณีเราไม่เห็นเลยว่ามหาเถรสมาคมตัดสินอย่างไร ไม่มีบอกเลยว่าไม่ผิดพระธรรมวินัยเพราะอะไรข้อไหนคำให้การคืออะไรเอกสารเหล่านี้ไม่เปิดเผยต่อทางราชกำนันเลยซึ่งมันก็ไม่แปลกถ้าประชาชนจะตั้งข้อสงสัยว่าการตัดสินของมหาเถรสมาคมเนี่ยมันโปร่งใสหรือเปล่า
กรรมการมหาเถรสมาคมชุดปัจจุบันมีพระผู้ใหญ่ระดับพระราชาคณะทั้งหมด 20 รูป มีสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำภาษีเจริญปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธาน กรรมการมส.ชุดนี้ส่วนใหญ่เป็นชุดเดิมกับที่เคยวินิจฉัยกรณีพระธัมมชโยเมื่อปี 42 ในข้อกล่าวหาเดียวกันนี้ กรรมการมส.ที่เป็นสมเด็จพระราชาคณะจะอยู่ในตำแหน่งได้โดยไม่ต้องแต่งตั้งใหม่ แต่จะหมดวาระต่อเมื่อลาสิกขา มรณภาพ และมีพระราชโองการถอดยศ ส่วนพระราชาคณะที่เป็นกรรมการมส.โดยแต่งตั้ง จะมีอายุครั้งละ 2 ปี และอาจได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการต่อได้ และจะสิ้นสุดสถานภาพในเหตุผลลักษณะเดียวกัน กรรมการมส.ที่อายุมากสุดตอนนี้คือ 95 พรรษา ซึ่งในวันประชุมลงมติเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ท่านอาพาธไม่ได้เข้าร่วมประชุม นักวิชาการยังเห็นว่าโครงสร้างการปกครองของคณะสงฆ์ที่ไล่ตามลำดับชั้นทำให้มีช่องว่างค่อนข้างมาก หากเกิดข้อกล่าวหาที่ไม่เหมาะสม ขั้นตอนการสอบสวนจะเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นต้น คือเจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบล อำเภอ จังหวัด ภาค กว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของมหาเถรสมาคม ใช้เวลายาวนานมาก ขณะที่ความสัมพันธ์ของพระภิกษุที่ถูกกล่าวหากับพระผู้ใหญ่ที่เป็นกรรมการมส.ก็ดูเหมือนมีระบบอุปถัมภ์จึงเสนอให้มีการแต่งตั้งหน่วยงานกลาง มีลักษณะคล้ายศาลของพระสงฆ์เพื่อให้เป็นที่ยอมรับหลังการตัดสินข้อกล่าวหา
แต่เรายังไม่มีคล้ายๆศาลพระธรรมวินัย ที่ขอให้พระที่มีความรู้ด้านพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นคนตัดสินอธิกรณ์ว่าคดีแบบเนี้ย นะฮะผิดหรือไม่ผิด มันก็จะทำให้เรื่องความเป็นกลางในการตัดสินโดยอาศัยระบบเจ้าคณะต่างๆ ซึ่งก็มีความสัมพันธ์อันดีกับผู้ถูกกล่าวหาซะส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะลดความมีอคติไปได้
ข้อกล่าวหาพระภิกษุสงฆ์ทำความผิดรุนแรงถึงขั้นอาบัติปาราชิก ส่วนใหญ่เป็น 4 เรื่องหลัก คือเสพเมถุน คดีเกี่ยวกับทรัพย์ ฆ่าคนตาย และอวดอุตริมนุสธรรม จึงมีการเสนอให้ต้องเร่งปฏิรูปคณะสงฆ์ให้ทันต่อยุคสมัย โดยเฉพาะการปรับโครงสร้างพระสงฆ์ซึ่งจะเกี่ยวพันกับระบบอุปถัมภ์ของพระในสายบังคับบัญชา รวมทั้งเสนอตั้งสำนักงานทรัพย์สินพระพุทธศาสนา เพื่อนำรายได้ที่คนบริจาคแก่วัดหรือพระสงฆ์เข้าสู่ส่วนกลาง ลดปัญหาการเสื่อมศรัทธาของพระสงฆ์บางรูปที่มีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับทรัพย์สิน สิริพรกิจประกอบสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน